ลปินลูกหลานเนี่ยนะพี่น้องครับ โยกย้ายมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภาษาข้อบนเสืออยู่สาวหน่อยลำเพลินโชว์
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเวบาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนทั้งฟ้ามันเบิดแหงลาลอย มีไม่จ้อยว่าสมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยให้ว่าสิหาดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา ยืนคอยท่าพวิวหินผาแสงขึ้นน้ำเด่นเห็นแล้วปวดเจ้ามันเราอยู่ใจนั่นต้องไว้มีไม่ของแขนมันว่าแฟนวันกันเรื่องรามันมาทาน้ำตาย้อยลังที่ฟังหักโลกผสมนองหากแท้ ตาวันแดงผู้รับวันใหม่ ผาแต้มสดใส มองไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หากเคยถ่ายรูปมาเป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผ้า พอไม่มักนาง่ายแค่นอใจชายหมดความหมายคือหมอกถึงแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งคิ้วของกันแล้วไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงนั่นเพราะคิดถึงแต่ดึงอายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตึมใส่กันมีคนตัดกันไหลลงบนหูเขียนแค่คู่เจ้าปีพันชันแต่ใจนั้นสร้างพันลงได้ ทนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายนะ เอาต่อผลงานเพลงที่สองกันแล้วกันค่ะ ขออภัยในเสียงเด้ออีพ่ออีแม่ค่ะ ขอบคุณลุงบ่าวนะคะ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกบุญเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอชมร้านโอท็อปผ้าไหมจากหลายอำเภอร้านเฟอร์นิเจอ ไอยังพาน้องชมนมงานผ้าไหมปีกลายฉันมาซื้อนางกาแต่แขนให้น้องมาเดินโร ซื้ออินทผลัมเกาลับนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำโหในงานไอ พานั่งชม ผมตกแล้วพอเที่ยวงานไหมช้ำใจแล้วพอเที่ยวขอนแก่นไอ้เป็นละผู้ใดควงแขนปีกลายไอ้ควงแขนน้องที่ห้องต้องไอ้ควงแขนไปเที่ยวเห็นตั้งตาห้องนั่งกอดเกี่ยวกอดเกี่ยวไอ้กอดเกี่ยวกอดเกี่ยวคงลืมน้องรักสลายงานถ้าไม่เคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนอายเราคุณไอ้เด็ดแค่ผู้ให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง เราเอาลูกขึ้นฟ้อน บอกรักที่ไดโนเสาร์ภูเวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ พี่กายไอจำไม่นั้นลงนอนฝันอะไรแต่งกับพี่เขาตรงนี้นึกใจไอซ้อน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 ไอ้น้องไอรักสลายเขาเรียกกายหาไอก่อนนางเขาเดินหลีกทางให้เขาสอน ให้เขาสอน ขอบพระคุณแม่ฮักพี่มานะด้วยนะคะ งานถ้าไม่เคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนอายดอกคุณไอายเด็ดเก็บผู้ให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้องเรา ขอบพระคุณค่ะ บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่พี่ไก่ไอ้จำไม่นั่นลงนอนฝันอะไรแต่งกับพี่เขาต้องหนีดึงใจไอ้ซ้อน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 ได้นอนให้รักสลายเขาเรียกกายคายก่อนนางขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขา สอน ขอบพระคุณค่ะ
อีกหนึ่งศิลปินสาวครับในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์อายุ 13 ปีครับกับน้องหมิวชนทิชา ทักอาหายเด็กหญิงครับ
ตามหา ทั่วงานกระบอกเย็นทั้งใจเย็นเย็นแต่ยั บ่เห็นหน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาปานพี่สิงน้องก็ย่างตามมาเที่ยวไปทางสิงชาก็ยังนับหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนางตะแก่นจะรอถ้าบ่อยากเห็นปันมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเตียง เอาลุกขึ้นฟ้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นัดกันอยู่ข้างไกลเด้อนัดกันอยู่ข้างไกลเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีกูแล้วกูแล้วไอ้กูแล้วกูแล้วจะเลยแปลวให้พ่อเศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นฝูงน้องจะดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบพระคุณนะคะ เอาคุณตาเลยค่ะพี่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นลองทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาปานพี่สิงน้องก็ยังตามมาเที่ยวไป ชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสนางตะแก่นจะรอเอาบ่อยากเห็นปันมาพอ อายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด็ก ขอบคุณค่ะ นัดกันอยู่ข้างไกลเด้อนัดกันอยู่ข้างไกลเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแปวให้บ่เศร้าเจ็บแต่เราเข้ามาเป็นฝูงน้องจะดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอายเออ
เสียงตบมือสดๆครับพี่น้องให้กับนะครับผมสองศิลปินนะครับน้องไม้ไฟแดงครับ ตอนนี้อายุ 13 ปีทั้งสองท่านเลยนะครับผมตอนนี้อายุ 13 ปีนะครับผมมาล่ำบาบีนะครับผมอ่ะนะครับให้กับ น้องนะครับผมวันใหม่ในน้ำเนื้อน้ำตัวกับพี่กับน้องฝากตัวกับพี่น้องนะครับผมเช่าอำเภอบัวใหญ่
สวัสดีค่ะอีหลาน้องวันใหม่อนันตยานะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะโยกใหญ่มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอีพออีแม่ค่ะประวัติสิยวงไหนก็ขอให้อีพออีแม่ซอยหักซอยแพงนะคะซอยเมตตาหักอีหลาน้อยผู้นี้ไปดนๆนะคะเด้อขอบคุณค่ะ
เครือเดียวกันครับพี่น้องพลังคนถามว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์วงเดียวกันบอนะครับผมสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ DNA มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผู้บริหารหนุ่มคนเดียวกันนะครับผู้บริหารหนุ่มบ้านโก้โจยมนินนะครับผมอ่ะนะครับผมน้องหมิวนะครับแนะนำเนื้อในน้ำตัวกับพี่กับน้อง จังหวัดนครราชสีมาล่ะ
สวัสดีค่ะน้องหมิวชนทิชาค่ะกะขอฝากเนี่ยฝากโตกับพี่พลอยอีแม่ชาวจังหวัดนครราชสีมาน้ำจะคนเนี่ยเด้อค่ะ มื้อนี้เสียงแหบจักหน่อยค่ะก็เลย ลองบ่ได้ปานใด ขอโทษขออภัยนำค่ะ
ครับผมสดๆนะครับผมให้กับสองศิลปินอ่ะพี่น้องครับผมเดี๋ยวเสียให้สองสาวนางเอกของเรานะครับผมไปเปลี่ยนชุดเพชรงามๆขึ้นในช่วงล่ำเป็นเรื่องนะครับผมให้กับพี่กับน้องชาวจังหวัดนครราชสีมาได้รับชมกันนะครับ